หน้าดิฉันมีอะไรติดอยู่งั้นเหรอคะ
นี่อย่ามาปีนเกลียวฉันนะ
เอาก็ เห็นคุณแม่จ้องหน้าดิฉันเอาดิฉันเอาดิฉันก็เลยคิดว่ามีจมูกงอกขึ้นมาที่หน้าฉันอีกหนึ่งอันนะคะ
ชิวาดูแม่นี่สิเนี่ยมันยอกย้อนแม่ลูกได้ยินเต็มสองรูหูแล้วใช่ไหม
แม่ครับพาอะไรเขาเป็นคนติดตลกแบบนี้แหละครับอย่าไปคิดมากเลยเนอะพาอะไร
หืม ไม่ต้องมาแก้ตัวแทนกันเลยนะที่ฉันยอมลดตัวลงมานั่งด้วยตรงนี้เนี่ยเพราะว่าฉันอยากจะคุยกับเธอให้รู้เรื่องต่อหน้าศิวาเขาหรอก เธอรู้แล้วใช่ไหมว่าศิวาเนี่ยเขาจะต้องแต่งงานกับหนูจันแจงญาติของเธอ
ที่ได้ยินจากคุณศิวาเนี่ยก็ไม่มีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นที่ทึกทักขึ้นมาเองเนี่ยก็ พอได้ยินอยู่บ้างค่ะ
ศิวา
มันก็จริงอย่างที่พาลัยพูดนะครับแม่ คือผมยังไม่ตกลงปรงใจที่จะแต่งงานกับคุณจันแจงเลย
แต่แม่อธิบายให้ลูกเข้าใจหมดแล้วนี่จ๊ะ ว่าลูกจะแต่งงานกับหนูจันแจงก็เพราะอะไร
โอ้โห อาหารมาพอดีเลยนี่คุณแม่ครับพาลัยเขารู้ด้วยนะครับว่าคุณแม่ชอบทานอะไรอ่ะนี่ รู้ได้ยังไงเนี่ย
ก็คุณบอก
อืม
อ๋อ ก็ คือคุณบอกว่าคุณแม่คุณหิวฉันก็เลยสั่งของที่ท่านชอบมานะคะ
อืม
อย่ามาเรียกฉันว่าแม่นะ
แม่ครับ พาลัยอ่ะเขาเหลือตัวคนเดียวนะครับการเรียกคุณแม่ว่าคุณแม่ผมว่ามันก็ไม่เห็นจะลำบากอะไรเลย
อย่ามาคิดปีนเกลียว คิดว่าฉันจะไปสนิทสนมด้วยนะยะ
ปลาค่ะคุณแม่บำรุงสมอง
นี่เธอคิดว่าฉันโง่เหรอ
งั้นเปลี่ยนเป็นผักก็ได้ค่ะ
ไม่ ฉันไม่กิน
ไม่ชอบกินผักแบบนี้ไงคะถึงได้หงุดหงิดอารมณ์เสียชิงชังโลกแต่สิ่งทุกอย่างรอบตัวทุกคนผิดไปหมดตัวเองถูกต้องอยู่คนเดียว คือ พาแค่ อยากจะบอกว่าอาหารจานผักจานนี้นะคะทำให้เรามีสมดุลทางอารมณ์
คุณแม่ครับ
แม่จะไปห้องน้ำละถ้าแม่กลับมาหวังว่าแม่เนี่ยคงจะสงบปากสงบคำลงบ้างนะ
ฉันทำดีที่สุดได้แค่นี้แหละ
ดีเหรอ
นี่พวกไฮโซอ่ะแปลกเนาะ รวยก็รวยสวยก็สวยผู้ชายคนเดียวแย่งกันทำไมอ่ะ
อืม แต่ฉันน่ะเชียร์คนพี่ที่ชื่อพาลัยนะ นี่ สมน้ำหน้าอีนางน้องที่โดนวายลาดหัว
นี่ไงนี่ไง ขำก็ขำสงสารก็สงสาร
ก็ได้ก็ได้ ฉันจะทำให้คุณแม่คุณน่ะชอบฉัน แล้วก็เลิกจับคุณแต่งงานกับยายจันแจง
ถ้าทำสำเร็จผมจะตบรางวัลให้คุณโอเค
ไม่ต้องไม่ต้อง ทำตามเงื่อนไขของเราก็พอ ฉันอยากจบงานของฉันไว
จ้ะแม่คุณ
คุณแม่คะพาสั่งของหวานมาเผื่อคุณแม่ด้วยค่ะ
แม่นัดกับหนูจันแจงเขาเรื่องดูฤกษ์แต่งงานอาทิตย์หน้านะ confirm เขาแล้วเรียบร้อยด้วย แม่กลับ
คุณแม่ครับคุณแม่ คุณแม่ครับ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
บัคกะบูอินเตอร์